สวัสดีค่ะวันนี้ทิพพามาดูที่ดินแปลงเล็กๆสำหรับปลูกสร้างบ้านนะคะสไตล์โคกหนองนานะคะ พื้นที่ที่ถมแล้วนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวานะคะเราขายยกแปลงในราคา สามแสน บาทนะคะด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ มีเพื่อนบ้าน เอ่ออยู่หน้าแปลงที่แล้วก็ลายล้อมไว้ด้วยเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะเริ่มตั้งแต่มุมขวามือนะคะ เดี๋ยวสาดกล้องไปดูรอบๆนะคะบริเวณที่เราปรับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ถมแล้วนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวานะคะเราขายยกแปลงในราคา สามแสน บาทฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ในเขตตำบล อบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กๆสำหรับปลูกสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ อันนี้ติดกับแปลงเราก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะคะลักษณะรูปแปลงของเราเราใช้รถเกตปรับ พื้นที่เห็นชัดเจนนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะเป็นที่ดินถมแล้วโซนนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เรายืนอยู่หน้าแปลงที่นะคะถ้าเราวิ่งไปด้านซ้ายมือของแปลงที่ก็ออก เอ่อสู่ ออกไปอำเภอสามโก้ ออกไป เส้นทางหลวง สามหนึ่งเก้าห้าได้นะคะสุพรรณ บุรีอ่างทองได้นะคะส่วนฝามือเราก็ออกไป วัดสามโก้เป็นถนนคอนกรีต เลาะริมคลองริมแม่น้ำไป ไปชนหน้าวัดสามโก้เลยนะคะถ้าด้านฝ่ามือนะคะ ลักษณะ เป็นที่อยู่อาศัยนะคะปลูกสร้างที่อยู่อาศัยสไตล์โคกหนองนาได้เหมาะสมมากนะคะสำหรับที่ดินแปลงเล็กๆเราขายยกแปลงในราคา สามแสน บาทฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะติดกับแปลงที่เราก็เป็นที่นานะคะ เกษตรกรทำนานะคะ อันนี้ที่แผนกล้องมาให้ดูนะคะ ถ้าเรามาปลูกสร้างบ้านเอ่อสไตล์โคกหนองนา ติดกับแปลงที่เราก็เป็นทำเลเป็นท้องทุ่งนานะคะบรรยากาศดีอากาศดีเหมาะสำหรับ ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยนะคะเป็นถนนคอนกรีตหน้ากว้าง ติดถนนคอนกรีตยาวเลยนะคะซ้ายมือของหน้าแปลงที่ก็มีเพื่อนบ้านขวามือก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวานะคะ เราขายกันยกแปลงในราคา สามแสน บาท โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการหาที่ดินแปลงเล็กๆอยู่นะคะห่างจากตัวอำเภอสามโก้โดยประมาณห้ากิโลนะคะ ห่างจาก ตัวจังหวัดอ่างทองโดยประมาณ สามสิบ กิโลนะคะ ห่างจากโรบินสันสุพรรณบุรีโดยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับ ช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ สวยเหมาะสำหรับปลูกสร้างที่อยู่อาศัยมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ บายทิพย์อ่างทองนะคะ สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ